เอ้า
ครับผมมาทดสอบครับรีวิวกับเฮลิคอปเตอร์ UH one N สองหนึ่งสอง นะครับ ก็ลำนี้ก็ทำการบินส่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีพี่ลูกค้าไปกดรีโมทคืนค่าโรงงานหมดเลย ก็ส่งมาเซตใหม่ เดี๋ยวมาทดสอบบินกันครับผม โอเคครับ โอเค จี พี เอส ขึ้นแล้วนะครับ สีเขียวมา ฟ้ามืดแล้ว อาเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกดคำว่า run นะครับ รอให้ใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับ
รับมันใหญ่ถอยย่าน
เร่งหนึ่งขีดครับ เร่งเบาๆครับ หนึ่งขีดค้างไว้นะครับ ประมาณขีดหนึ่งครับ เดี๋ยวฮอจะยกเองนะครับ ยังไม่ครบขีดครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ UH one N สองสองไซส์ห้าร้อย option นะครับผม
มามืดเลยวันนี้
เรามาสำรวจไร่อ้อยครับผม วันนี้มามืดหน่อยนะครับ
ใครเขาเผาอะไรวะ ใครเขาเผาอะไร เหม็น
สวยงามมากนะครับ
หนูอะเหรอ
ใช่แล้วครับ บินไปไกลคงไม่ได้แล้วครับ ฟ้ามืดครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับโอ้โหถ่ายภาพนิ่งได้ป่ะภาพนิ่งได้ป่ะขอภาพนิ่งหน่อยโอ้โหแสงก็ไม่ค่อยได้
โอ้ย
น่าสงสารจริง
กล้องก็แบตหมด
อ่ะเล่นในโหมด จี พี เอส นะครับผมก็บินในโหมด จี พี เอส นะครับจะขึ้นก็เร่งหนึ่งขีดนะครับอ่าหนึ่งขีดนะครับ
โหมันกระโดดไปสูงเลย
อ่า
โบยานเตะ
ลงก็หนึ่งขีดครับ
ประตูก็ไม่ปิด เดี๋ยวคน
ประตู
เดี๋ยวผู้โดยสารตก
อ่ามันเป็นสไตล์ครับต้องต้องเปิดประตูประตูไว้หน่อยฮะ
อ๋อไปไปปิดดิ เดินไปปิดดิ
เดินไม่ปิดประตูโอ้โห
อะไรอ่ะทำไมใช้ยากล่ะ
มีแผนใหม่ใช่ไหม
<laughs>
มีแผนร้ายใช่ไหม
เปล่าเปล่าเลยเนาะท่านผู้ชมใครว่าหนูมีแผนร้ายไม่ <laughs>
ก็บินใกล้ๆแล้วกันนะครับฟ้ามันมืดครับ เดี๋ยวจะโลให้ดูนะครับโล โลครับผม อ่า
โอ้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 ย <laughs> ย่าน ลำมันใหญ่ข่อยย่านสิ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาจะพามาบินอีกจักรอบ วันนี้เอาคลิปซอฟๆไปก่อนนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจไหมจ๊ะ
เราอะเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจจ้ะ
พรุ่งนี้พามาบินใหม่นะจ๊ะ วันนี้เอาคลิปแบบ เขาเรียกอะไร
โอ้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว เอาลงขีดหนึ่งครับลงเกือบขีดนะครับ
หิวอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปกินเนื้อย่าง
<laughs>
stop เพื่อหยุดนะครับผมก็
Stop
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 ไปฟ้ามืดแล้วฟ้ามืดแล้วฟ้ามืดแล้วเรา
<laughs> โอ้
แกล้งอ่ะวันนี้แกล้ง แกล้งผมอ่ะฟ้ามืดเลยอ่ะ เหรอ stop brake
นึกท่า
นี่ท่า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 นี่ stop brake
ท่า
เลดมาก
มีอะไรดีบ้างถามจริงๆชีวิตอะ
ก็เป็นธรรมดา
เอ้าทำไมหันล่าง <laughs> หันล่าง
เอ้า หันผิดทางอ๋อ เออนี่
หันล่างให้กล้อง
โอ้โทษทีโทษทีโทษทีหันหันผิดทางหันผิดทาง ก็ เป็น งาน ทำออกไปแล้วนะครับแค่
มาเซ็ตรีโมทใหม่
เซตรีโมทใหม่ที่ลูกค้าเขาไปกดรีโมทแล้วกด
ส่งรีโมทกลับไปก่อนน่ะเหรอ
ก็ไปทั้งลำอ่ะ เนี่ยที่เราห่อไป
อ๋อแต่ว่ายังไม่ได้เล่น
เออห่อไปเชียงใหม่
เออ ก็ยังว่าอยู่ลำนี้คุณคุณ
ใช่ทำไปแล้วแล้ว
เขายังไม่ได้เล่น
ยังไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าเข้ามาดูฟังก์ชันในนี้ไง แล้วเผลอไปกด ล้างโปรแกรมหมดเลย
เรียบร้อยเลย
อ่า default คืนค่าโรงงาน เออก็เลยเซตใหม่
อ๋อ กลัวช่างว่าง
เออกว่าช่างจะว่าง
<laughs>
<laughs> ช่างก็ไม่ค่อยว่างเลยนะ ห้าร้อย option นะครับผม
โอเค
รุ่นนี้พร้อมบิน พร้อมบินนะครับ บินได้แบบในคลิปเลยนะครับ รีโมทจะเป็นรุ่น ที สิบ เจ นะครับผม รีโมทจะให้รุ่น
อยู่ที่
ที สิบ เจ นะครับ ราคา หกหมื่น บาท
ฮะ
หกหมื่น บาท
โอ
แค่ หกหมื่น บาทเอง
้
ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้พร้อมจัดส่งให้นะครับ ก็อะไรต่อ อยากจะติดต่องานประกอบซ่อมเซตนะครับ
ปากช่อง
ชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีนะครับ ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ อุ้มไม่ไหว ก็เลยต้องวางโทษทีเอาอุ้มใหม่ ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผม ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับที่ผมมาเสนอวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆจากใจนะครับ ไม่มีท่านลูกค้าก็ไม่มีผมนะครับนะขอบคุณกับคุณพี่ๆลูกค้าทุกท่าน แล้วก็คนดูคนที่คอยติดตามนะครับ ช่วงนี้เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ไปแล้ว รับยาด้วยนะ